สำหรับมือใหม่นะคะที่อยากจะเริ่มต้นหารายได้เสริมออนไลน์ในยุคนี้นะคะจี้จะขอแนะนำให้ไปเริ่มต้นที่การทำ Affiliate เนาะคำว่า Affiliate เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอรีวิวสินค้านะคะ แล้วก็พอมีคนมาสั่งซื้อภายใต้ลิงก์ของเราเนี่ยเราก็จะได้รับค่านายหน้านะคะ ซึ่งการทำ Affiliate ในปัจจุบันนะคะ เท่าที่นิยมเนี่ยจะมี 3 ช่องทางนะคะ ก็คือ 1 นายหน้า TikTok 2 Shopee นะคะ และ 3 Lazada Affiliate นะคะ ซึ่งจิ๊กก็แนะนำว่าควรจะเริ่มต้นจากการทำคลิปวิดีโอสั้นนะคะ รีวิวลง TikTok นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาคลิปที่เราทำลงใน TikTok เนี่ยไปเผยแพร่ยังช่องทางอื่น เช่น YouTube Short Facebook Reel นะคะ แล้วในช่องทางเหล่านั้นเนี่ยเราก็แปะลิงก์ Affiliate ของ Shopee Lazada เนาะ เวลาที่มีคนสั่งซื้อหรือว่าคลิกลิงก์ของเราเนี่ยเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ เป็นการทำคลิปวิดีโอรีวิวครั้งเดียวเนี่ยแล้วมันได้ผลพลอยได้หลายช่องทางนะคะ เช่นเอาไปลง Facebook Reel นะคะ วันดีคืนดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเปิดสร้างรายได้จาก Facebook Reel เนี่ยเราก็จะได้รายได้จากตรงนั้นอีกเนาะซึ่งในยุคนี้เนี่ยคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ แนะนำว่าควรจะทำคลิปวิดีโอสั้นไม่เกิน 1 นาทีนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถเอาไปลงได้ทุกช่องทางที่รองรับวิดีโอสั้นเลยเนาะ การทำ Affiliate เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับจับเสือมือเปล่าเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ เราอาจจะลงทุนแค่ซื้อสินค้ามารีวิวนะคะ หรือว่าสินค้าบางตัวเนี่ยเราอาจจะซื้อมากินซื้อมาใช้อยู่แล้วด้วยนะคะ ไหนๆเราก็ซื้อมาใช้อยู่แล้วนะ เราก็ถือโอกาสทำคลิปรีวิวนะคะ แล้วก็เอาคลิปเหล่านั้นเนี่ยไปลงไปเผยแพร่ยังช่องทางต่างๆ Facebook YouTube นะคะ Lemon 8 Line Voom ก็ยังได้นะคะ สมัยนี้นะคะ พยายามที่จะทำงานครั้งเดียวแล้วให้มันสามารถหารายได้หลาย ๆ ช่องทางนะคะ